สวัสดีค่ะ ร้านยีนรีไวมือสอง by Pu vintage ค่ะ กางเกงที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นรีไวรุ่น 501 CT ค่ะ สำหรับ รุ่น 501 ที่มีตัวอักษรตามท้าย นะคะ จะมีความพิเศษ ซ่อนอยู่ค่ะสำหรับตัว 501 CT ก็จะเป็นทรงขากระบอก ปลายขาเล็กค่ะ แต่ ไม่ได้เล็กทั้งขานะคะสำหรับ 501 CT ค่ะ จะเล็กเฉพาะปลายขา ทรงของรุ่น 501 CT นะคะ ก็ยังคงความเป็นทรงกระบอกอยู่นะคะ แต่ว่าปลายขาเขาจะเล็กลงค่ะ ปลายขาจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 ถึง 7 นิ้วนะคะ ทรงก็ยังคงเป็น 501 เหมือนเดิมค่ะ ทรงกระบอก แต่รุ่นนี้เป็นกระบอกเป็นปลายขาเล็กนะคะ สวยค่ะ สำหรับ 501 CT นะคะ ตอนนี้ทางร้านเรามีสินค้าพร้อมส่ง อยู่นะคะ จะมี L29 ค่ะ ตัวนี้เป็น Make in ของ China ค่ะ L29 ตัวนี้เป็น แท็บ R นะคะ ป้ายประเกนป้ายกระดาษค่ะ แล้วก็ L32 ยาว 32 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ป้ายประเกนเป็นป้ายหนังค่ะ แสกดำนะคะ แท็บเล็ตเป็น E เล็กค่ะ ตัวนี้ Make in Mexico ค่ะ ผ้าหนานะคะ แล้วก็ ต่อไปเป็นสีดำค่ะ สีดำตอนนี้พร้อมส่ง2ตัวนะคะ L34 ตัวนี้เป็น Make in Egypt ค่ะ ประเกนป้ายหนังนะคะ และตัวนี้ค่ะ สีดำนะคะ L34 ยาว 32 ค่ะ ประเกนป้ายหนังนะคะ แท็บเล็ต E เล็กค่ะ Make in Egypt นะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เป็น Make in เวียดนามค่ะ เป็นสี ยีนฟอกนะคะ สียีนฟอกสนิมค่ะ ไซส์ 38 นะคะ แท็บเล็ต E เล็กค่ะ ก็ท่านใดที่หาอยู่นะคะ พลาดไม่ได้นะคะสำหรับ 501 CT ค่ะ ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งมี L 29 32 34 และ 38 นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดค่ะ @puvintage นะคะ หรือสอบถามทาง inbox เพจยีนรีวายมือสอง by Pu vintage ค่ะ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่อง YouTube นะคะ ช่อง Pu vintage ค่ะ สำหรับรุ่น 501 CT นะคะ ตอนนี้ทางรีวายได้เลิกผลิตไปแล้วนะคะ เป็นสินค้าหายากแล้วค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบ ยีนรีวาย 501 แต่เป็นทรงปลายขาเล็กนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ สินค้าของทางร้านเรามีรับประกันแท้ทุกตัวนะคะ ไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ ลูกค้าที่ซื้อรีวายจากทางร้านเรานะคะ สบายใจได้ค่ะ ว่าท่านจะได้รับของแท้แน่นอนค่ะ เพราะกางเกงทุกตัวผ่านการเช็คการันตีแท้ทุกตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้คงขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามชม ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องของทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ